ยอมพูดแล้วกระปุกพัชรา แฟนสาวกระทิงเคลื่อนไหวคดี forex3d เรียกว่าเป็นประเด็นที่คนทั้งประเทศให้ความสนใจอยู่ตอนนี้สำหรับกรณีแชร์ลูกโซ่ forex3d ที่มีผู้เสียหายถูกหลอกและสูญเสียเงินเป็นจำนวนมาก โดยก่อนหน้านี้มีเพจดังออกมาแฉพระเอกดังอย่างกระทิงขุนณรงค์ว่าเป็นอีกหนึ่งในพ่อข่ายชักชวนคนมาลงทุนแชร์ forex3d มีลูกข่ายถึง 14 คน ซึ่งหนุ่มกระทิงได้ออกมาชี้แจงผ่านรายการโหนกระแสว่า เจ้าตัวไม่ได้เป็นพ่อข่ายหรือชักชวนให้มาร่วมลงทุน ซึ่งตนก็ยอมรับว่าได้ลงทุนจริง ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้รับเงินคืน และเป็นผู้เสียหายเหมือนกัน พร้อมยืนยันให้ DSI ตรวจสอบบัญชีการเงินได้เลย ล่าสุดทางด้านแฟนสาวกระทิงอย่างกระปุกพัชรา ได้ออกมาเปิดใจในรายการทุบโต๊ะข่าว สั้นๆว่าทุกอย่างเป็นเรื่องซีเรียสละเอียดอ่อน ขอให้ทุกอย่างมีความชัดเจนก่อนจะออกมาชี้แจง ซึ่งงานนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ก็ต้องรออัปเดตกันต่อไปนะคะ